เป็นไงบ้างหนุ่มช่วงนี้
สบายดี
งานเยอะไหมอะ
ก็เรื่อยๆพี่
อากาศดีเนาะแถวนี้
ใช่
เริ่มหอบนะใกล้ถึงยังเรา
ถึงแล้วเนี่ย
<laughs> โอเค ทำเลสุดยอด
ใช่พี่วิวอย่างดีอะ
ได้มาอยู่ในบ้านที่แบบ รับวิว180องศาขนาดนี้
สบาย
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วผมปลาครับ
ผมหนุ่มครับ Interior Designer จากบริษัท Imagine Group ครับ
กับรายการในบ้านรายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านเยี่ยมชมบ้านและห้องต่างๆพร้อมทั้งสาระความรู้เกี่ยวกับการออกแบบและตกแต่งภายใน ซึ่งวันนี้ครับผมกับหนุ่มอยู่กันที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งตั้งอยู่บนทำเลที่สวยงามมากเลย หนุ่มเนี่ยเข้ามาดูแลงานออกแบบแล้วก็ตกแต่งห้องครัวให้กับบ้านหลังนี้ ซึ่งมีการเข้าอยู่จริงไปแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ยังไงวันนี้เดี๋ยวผมนะครับรบกวนคุณหนุ่มหน่อยให้พาเราเดินชมแล้วก็เล่าเรื่องราวคอนเซปต์โจทย์แรงบันดาลใจต่างๆในการทำงานของห้องครัวนี้ให้ฟังด้วยนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
ครับผม ทันทีที่เข้ามาในตัวบ้านนะครับจะเห็นได้เลยว่าเจ้าของบ้านเนี่ยให้ความสำคัญกับห้องครัวมากขนาดไหนยังไงผมรบกวนหนุ่มช่วยเล่าให้ฟังถึงคอนเซปต์ของการทำงานในการออกแบบห้องครัวนี้ให้เราฟังทีครับผม
โอเคครับก็จากที่ได้คุยกับเจ้าของบ้านเนาะเจ้าของบ้านเป็นคนให้ความสำคัญกับครัว
ครับ
ครับเขาใช้ชีวิตประจำวันอะอยู่ที่ครัวเป็นส่วนใหญ่เลยเนาะ
ครับ
ครับชอบแบบทำอาหารปรุงอาหารกินเองอยู่บ้านเนี่ยฮะ
อืมครับผม
ก็ลูกค้าเป็นอยากได้ครัวที่มีฟังก์ชันที่ครบ
ครับ
ครับแล้วก็มีที่เก็บของที่เยอะเลย
ครับผม
แล้วก็ สไตล์การออกแบบผมใช้สไตล์โมเดิร์นคลาสสิกมาออกแบบซึ่งลูกค้าไม่ชอบหน้าบานที่มันเรียบไปเลย
อืมครับ
ชอบ หน้าบานที่แบบเล่น step มี step ลูกฟักนิดหน่อยครับผมแต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ครับ อืม
ครับส่วนโทนสีที่ใช้เนาะเป็นสีเขียวที่ลูกค้าชื่นชอบ
ครับ
ครับแล้วก็ตัดกับ top หินสีขาวมันทำให้เฟอร์นิเจอร์นั้นดูเด่นขึ้นมาครับผม
อืมดูโดดเด่นขึ้นมาครับ
ครับแล้วก็การออกแบบการจัดวางผังครัวเนาะก็จะเป็นครัวที่มี island ตรงกลางแล้วก็วางผังครัวโดยรอบแบบ U shape
ครับ
ครับผมซึ่งทำให้พื้นที่ที่เป็น Open Space ตรงเนี้ย
ครับ
มันทำให้ครัวดูเด่นขึ้นมาครับผม
ดูโดดเด่นขึ้นมาโอเค
ฮะส่วนเรื่อง detail เดี๋ยวตามผมมาดูกันเลยครับผม
ตามไปเลยครับทุกคน
ครับมาเริ่มมาที่จุดแรกเลยนะครับก็ในส่วนเนี้ยจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์เป็นบาร์ยาวสำหรับทำเครื่องดื่ม
ครับผม อืม
ก็เจ้าของบ้านเนี่ยชอบทานกาแฟก็สามารถวางเครื่องทำกาแฟต่างๆได้ตรงนี้เลยครับ
ครับผม
ก็อันนี้หน้าบานก็จะเป็นบานลูกฟักนะครับอย่างที่บอก
ครับผม
ก็มันจะเป็น step อย่างเงี้ยเนาะก็เลยเลือกใช้เทคนิคของการทำสีพ่นอุตสาหกรรมมาใช้
อือฮึ ครับ
ซึ่งปกติจะเป็นลามิเนตแต่ว่าลามิเนตมันจะเก็บงานลำบากเก็บงานยากเลยเลือกใช้เทคนิคนี้นะครับ
อ๋อครับ ครับผม เพราะว่าปกติเนี่ยเทคนิคลามิเนตเป็นการปิดวัสดุลงไปตัวเฟอร์นิเจอร์แล้วก็จะมีการเก็บสีตามขอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอตัวหน้าบานเนี่ยมันมี detail ที่เป็นระดับเลเวลความลึกความสูงอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เก็บสีตามขอบได้ไม่ดีพอก็เลยเลือกใช้เป็นเทคนิคสีพ่นอุตสาหกรรม
ใช่ครับแล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นแบบที่เก็บของนะครับก็เก็บของได้จุใจเลยเจ้าของบ้านอยากเก็บอะไร
ครับ อืม ตามอัธยาศัยเลย
ครับผม
ครับ
ก็ fitting ก็จะเป็นแบบ soft close ครับทั้งงาน
อืม
ครับผม
ครับผม
ก็สังเกตครับมองเข้าไปข้างในอ่ะก็จะเห็นเป็นชั้นโชว์
อืม ครับ
เป็นตู้โชว์สูงเนาะก็สามารถวางของโชว์ได้
อืม
จุใจเหมือนกันก็จะมีการซ่อนไฟเพื่อเน้นของโชว์ตรงส่วนนี้ครับ
ครับ อืมให้สวยงามยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
ก็ดีไหมครับถ้าเกิดว่าเป็นของที่เราหยิบจับหยิบใช้ทุกวันแล้วไม่ว่าจะเป็นธัญพืชหรือว่าเมล็ดกาแฟต่างๆนอกจากจะหยิบจับใช้ทุกวันเราก็สามารถเอามาตั้งโชว์ตรงนี้ได้ด้วยสะดวกมากๆเลย
ครับผม
ในจุดแรกก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันเลยครับหนุ่ม
โอเคครับงั้นเดี๋ยวตามผมมานะครับ
ครับ
ครับในส่วนต่อไปก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ยาวครับสำหรับปรุงเตรียมอาหาร
ครับผม
ครับผมก็จะมีช่องดีไซน์ให้มีช่องสำหรับ วางตู้เย็นขนาดใหญ่ครับผม
อืมครับ
ครับตัวนี้ก็มันจะสามารถแบบเตรียมอาหารได้เลย
ครับผม
มีพื้นที่เยอะมาก
เก็บของเตรียมอาหารตรงนี้เลย
ครับผม ใช่ก็มีปลั๊กสำหรับวางหม้อหุงข้าวกับเตาปิ้งขนมปังเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆครับผม
เครื่องปิ้งขนมปัง อืมครับ โอเค
ส่วนตัวกระเบื้องเนี่ยกระเบื้องกันเปื้อนที่ผมเลือกใช้เนาะก็จะเป็นแบบลายคลื่น
ครับ อืม
ซึ่งแบบว่าตรงเนี้ยแสงมันเข้าถึงอะทำให้แสงเวลามันมากระทบกับตัวคลื่นลายคลื่นกระเบื้องมันจะทำให้ดูมีมิติของงานครับผมเลยเลือกใช้เป็นตัวเนี้ย
ครับ อ๋อ ครับ เหมือนเดิมที่เลือกใช้กระเบื้องเนี่ยเพราะว่ามันเช็ดทำความสะอาดได้ง่าย
ครับ
ครับอืมโอเค
ส่วนต่อไปก็จะเป็นลิ้นชักสำหรับเก็บช้อนเก็บพวกอุปกรณ์ครัวต่างๆซึ่งถูกแบ่งให้เป็นสัดส่วน
อืม ครับ เป็นลิ้นชักแบบขนาดพิเศษเลยเพราะว่าบางบ้านเนี่ยก็จะแบบมีการแขวนโชว์อุปกรณ์ต่างๆใช่ไหมแต่ว่าบ้านนี้เราต้องการความเรียบร้อย
ใช่ครับผม ใช่ครับ ครับผม
เก็บใส่ลิ้นชักขนาดพิเศษไปเลย
ครับผม
ครับผม
ข้างบนก็จะเป็นตู้เก็บของเหมือนกันครับผมเอาไว้เก็บพวกจานชามต่างๆ
อืม ครับผม
ของเจ้าของบ้านเนาะ
ครับ
ครับก็สามารถเก็บของเลือกเก็บได้เลยตู้ไหนอยากเก็บอะไรตามสะดวก
จุใจมาก
ใช่ครับ
พอมีชุดครัวใหญ่ขนาดนี้ผมนี่ก็รู้สึกว่าอยากจะสะสมชุดแก้วชุดถ้วยที่มันสวยๆจังเลยเนาะ
ครับผมข้างบนก็ออกแบบให้เป็นลูกฟักเหมือนกันแต่ว่าใช้เป็นกระจกฝ้าเนาะเอาไว้เก็บของที่ไม่ค่อยได้ใช้งานก็เลือกเก็บไว้ข้างบน
เออ ครับ อืม หยิบใช้ อืมครับก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับคุณผู้ชมสามารถไปใช้กันได้นะครับในการเลือกใช้กระจกฝ้าเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นหน้าบานแบบตันๆขึ้นไปเลยมันก็จะดูแบบตื้อๆเกินไปพอเป็นกระจกเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มมิติของงานออกแบบได้ดียิ่งขึ้นครับ
ครับ ใช่ครับผม
โอเค
ครับส่วนต่อไปก็จะเป็นเคาน์เตอร์ตัว L ครับ
อืม
ต่อมาเลย
ครับ
ครับผมในส่วนเนี้ยก็จะมีหน้าต่างที่เป็นหน้าต่างบานใหญ่เนาะ
ครับ
ผมเลยออกแบบให้ตรงเนี้ยเป็นจุดซิงค์เอาไว้ล้างจานเพราะว่ามันสามารถแบบเปิดรับลม
อืม
รับแสงทำให้แบบจานชามภาชนะต่างๆมันไม่อับ
อืมก็คือล้างแล้วก็วางตากตรงนี้ได้
ใช่ครับผม
อ๋อเอาจริงๆตรงเนี้ยผมคิดว่าก็อาจจะเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งซึ่งความจริงมันก็ไฮไลท์ทั้งครัวเนี่ยแหละแต่แบบด้วยความที่ดีไซน์ของบ้านลูกค้าครับมันแบบ
ครับผม
มันเปิดรับวิวตรงเนี้ยได้แบบ180องศาก็เลยแบบตรงเนี้ยฟินมากล้างจานไปดูวิวไป
ครับผม
<laughs> ครับ
ส่วน detail งานนิดนึงครับตรงนี้เป็น sink เนาะ
ครับ
sink สองหลุมแบบฝัง
อืม
ทำให้งานดูแบบ เรียบหรูเก็บงานได้สวยงามเลยครับผมตรงนี้
ครับ ไม่มีอะไรมาเกะกะบน top ตัวนี้เลย
ใช่ครับ แล้วก็มี detail ตรงนี้นิดนึงตรงนี้จะนำเสนอเป็นเหมือนเปิดมาแล้วก็จะมีเหมือนที่คว่ำจานเป็นตะแกรงครับสามารถดึงออกมาได้
ครับ อืม ครับ อ๋อ
ครับผม
เนาะ
มันเราจะได้ไม่ต้องก้มเข้าไปในตู้อะไรมันใช้งานได้สะดวกใช่ครับผม
ก้มเข้าไปยึกยักยึกยักยื่นเข้ายื่นออกอันนี้ดึงออกมาได้เลย
ก็ อย่าง ใช่ครับผม
ครับผมโอเคมาถึงตรงเนี้ยพี่มีคำถามแล้ว
ครับ
ว่า ตั้งแต่ที่เดินดูงานมาเนี่ย จะเห็นได้เลยว่าตัว top เนี่ยครับไม่มีรอยต่อเลยไม่แน่ใจว่าหนุ่มเนี่ยเลือกใช้เทคนิคอะไรเพราะว่าปกติเนี่ยที่เคยทำงานมาจะสังเกตว่าหินยก slab อะอย่างมากมันก็ได้ประมาณ3เมตร เออหนุ่มทำยังไงครับ
โอเคครับก็ตัวหินเนาะ
อืม
ก็ลูกค้าอยากได้เป็น top หินที่มันแบบไม่มีรอยต่อแบบไร้รอยต่อ
ครับ อืม
ทีเนี้ยหินปกติมันจะไม่มีมันจะยาวสุดประมาณ3เมตรหรือว่า 3เมตรกว่าๆ
ครับ อืม
ทีเนี้ยผมเลยนำเสนอเป็นตัวหินสังเคราะห์อะคริลิก
อืม
ซึ่งตัวหินตัวเนี้ยมันแบบสามารถขัดปรับผิวให้มันเป็นเนื้อเดียวกันมันสามารถทำให้ไร้รอยต่อ ครับผม
อ๋อพอมันไม่มีรอยต่อแล้วแบบมันทำให้ครัวแบบดูอลังขึ้นมากๆเลยเนาะ
ใช่ครับมันจะเพิ่มความหรูของครัวของชิ้นงานอ่ะเพิ่มขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยครับผม
สุดยอดครับ แล้วในเรื่องของความทนทานล่ะครับอย่างนี้มันสู้หินจริงได้ไหมอะ
ก็มันมีความทนทานในระดับที่โอเคแล้วครับแต่ว่าถ้าไม่ถึงขนาดที่เอามีดไปเฉาะมันแล้วนะ
<laughs> คงไม่มีใครถึงขั้นแบบเอามีดแทง
ครับ
top เล่นอย่างงี้ใช่ไหม
ครับผม
แต่เมื่อกี้ที่ฟังมาที่บอกว่าขัดจนไร้รอยต่อได้
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าใช้งานไปประมาณปี2ปีเราอยากจะดูแลซ่อมแซมบูรณะก็น่าจะขัดให้มันเรียบกลับมาใหม่ขึ้นมาได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับมันสามารถขัดปรับผิวให้เรียบแล้วก็ลงเคลือบได้เหมือนเดิมครับผม
อืมเฮ้ยสะดวกมากเลยหินตัวนี้เป็นอะคริลิกใช่ไหม
ใช่ครับหินสังเคราะห์อะคริลิกครับ
เออแล้วเรื่องราคาล่ะครับอย่างนี้แตกต่างจากหินปกติมากขนาดไหนไหม
เรื่องราคามันก็จะสูงกว่าหินปกติพอสมควรนะครับถ้าลูกค้าแบบ
อืม
มี budget มีอะไรเงี้ยถ้าอยากได้แบบหินที่ไร้รอยต่อเนาะผมก็แนะนำเป็นตัวเนี้ยครับผม
ครับ อ๋อ เออเยี่ยมเยี่ยมมาก ทีเนี้ยตรงเนี้ยก็น่าจะหมดประมาณนี้แหละ สำหรับไฮไลท์ต่อไปก็น่าจะต้องเป็นไฮไลท์สุดแล้วที่หนุ่มพูดมาเพราะว่ามันเป็น island
ครับผม
ก็อยู่ใกล้ๆนี้เลยไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ยมันมีเรื่องราวอะไรบ้างเดี๋ยวหนุ่มเล่าให้ฟังที
โอเค ครับสำหรับตัว island ตรงกลางอะเนาะ
ครับ
เนี่ยก็จะมีการใช้งานตัวเนี้ยเป็นส่วนสำหรับปรุงอาหารละ
อืม ครับ
ก็จะมีเตาแก๊สแล้วก็เตาอบ
อืม
อยู่ตรงกลางเลย
ขนาดใหญ่เลย
ครับผมใช่ส่วนหน้าบานอ่ะมันจะเป็นดีไซน์ให้มาเป็นแบบซ่อนไว้เก็บพวกถังแก๊ส
ถังแก๊ส
ครับมันจะทำให้งานครัวนี่ดูเรียบร้อยมันจะไม่มีแบบอะไรโดดขึ้นมา
ครับ
ครับผม
เออเออดีจังเลย
ฮะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลิ้นชักครับ
ครับ
ก็ผมให้ทายนะว่าลิ้นชักเนี่ยมันมีความพิเศษยังไงหรือเปล่า
Standard มันก็ต้องใช้เก็บช้อนใช่ไหมเก็บพวกแบบมีดอุปกรณ์ของใช้ต่างๆแต่ถ้าหนุ่มพูดมาอย่างเงี้ยแสดงว่ามันต้องมีอะไร
ครับผม
extra ละ
ใช่ครับถ้าลิ้นชักชั้นบนเนี่ยจะเป็นลิ้นชักสำหรับเก็บเครื่องปรุงต่างๆนะครับ
<laughs> โอ้โห
ก็มันสามารถหยิบจับใช้งานได้สะดวกเลยตรงนั้น
ครับ
ครับก็อันนี้เป็นลูกค้า
เออ
request มาด้วย
อ๋อเป็นลูกเป็นแบบ
ครับผม
request พิเศษเลยเออนั่นสิถ้าเกิดเป็นคนที่แบบทุ่มให้กับครัวขนาดนี้ก็ต้องเป็นคนที่ชอบทำอาหาร
ครับผม
เออพอเปิดมาแล้วแบบเจอแบบลิ้นชักที่มันมีการจัดเรียงวางเครื่องเทศที่สวยงามขนาดนี้ก็ฟินในการทำกับข้าวจังเลยทำกับข้าวไปหยิบจับสะดวกใช้งานด้วย
ใช่ครับผม
อืมเยี่ยมยอดมาก
ครับและในส่วนด้านหน้าของ island นะครับก็จะเป็นพื้นที่สำหรับนั่งรับประทานอาหารนั่งทำงาน
ครับ
หรือว่าใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ว่ามีปลั๊กเตรียมไว้สำหรับชาร์จมือถือชาร์จโน้ตบุ๊กได้ครับผม
อืม ครับผม
ก็ปรุงอาหารตรงนี้แล้วก็เสิร์ฟตรงนี้ได้เลย
อ๋อออกแบบตรงนี้ให้เป็นช่องสำหรับสอดขาได้คนหนึ่งยืนทำอาหารคนหนึ่งนั่งให้กำลังใจตรงนี้เสร็จเสิร์ฟร้อนๆโอ้สุดยอด
ใช่ครับผม ครับผม ครับผม ใช่ครับแล้วก็จะมีชั้นวางของสามารถวางหนังสือเก็บหนังสือเป็นหนังสือปรุงอาหารเตรียมอาหารก็สามารถวางตรงนี้เก็บตรงนี้ได้ครับผม
ครับ อืม
ก็ทั้งหมดของงานออกแบบวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม
ขอบคุณหนุ่มมากเลยนะครับที่วันนี้มาเล่าถึงคอนเซปต์ในการทำงานออกแบบห้องครัวนี้ให้เราฟัง ซึ่งรูปแบบของห้องครัวเนี่ยไม่ได้มีอยู่แค่นี้นะครับยังมีอีกหลายรูปแบบเลยสามารถเอาไปเลือกใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่ทุกคนมีได้เลยไม่ว่าจะพื้นที่เล็กหรือใหญ่ก็สามารถมีความสุขในการใช้งานห้องครัวได้เสมอ เพราะผมเชื่อว่าห้องครัวเป็นห้องหนึ่งที่สำคัญของทุกบ้าน เป็นพื้นที่ที่ใช้สร้างสรรค์อาหารที่ทำให้ทุกคนอิ่มท้องและส่งมอบความสุขให้กับทุกคนในครอบครัวขอบคุณที่ติดตามครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วหนุ่มอ่ะ ชอบห้องไหนสุดในบ้าน
ห้องนอนมั้งผมก็นอนเยอะอยู่นะ
<laughs> ง่วงตลอด
ใช่
เออน่าสนใจ